อะไรพระเอก
กินกันหมดดัง เหนื่อย
เรากูเห็นอยู่เด้
เอาบอกวิ่งไปแล้ว
เออทำอะไรพวกเธอไหมเขาทำอะไรพวกเธอไหม
ทำครับกระโดดทีผม
เย้
อะไรน่ะใครน่ะ ใครน่ะ
ใครอ่ะ
ใครน่ะ ไปเร็วๆเขาวิ่งตามพวกเธอเร็วๆวิ่งไป
เดี๋ยวครูไปไล่เขาก่อนเขาเป็นใครน่ะ
เออ เร็ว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 
ใครน่ะใครน่ะเร็วๆวิ่ง ระวังนะไปดีๆเดี๋ยวครู
แล้วหนูเจอคนบ้าทำยังไงอ่ะ แล้วคนบ้าวิ่งตามไหม
ใครร้องไห้
โอ้ แก้วกลัวจะร้องไห้เลยเขาทำอะไรหนูไหมคะ แล้วหนูเจอแล้วหนูทำยังไงกันล่ะลูก วิ่งอย่างเดียวแล้วหนูรักตั้งใหม่เลย หนูไม่ถามเขาหรอกเขาอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือก็ได้นะเขาหิวน้ำหรือเปล่า
ยังไม่ทักทายเขาเลยเนาะแล้วก็วิ่ง
พอเห็นปั๊บวิ่งเลยเหรอลูก โอ้ยอย่างเดียวเลย
อัดวิดีโอได้อยู่ในนั้นจะต่อไปเห็ดมันเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะไม่ล้มเหรอ เอาสิว่าหมุนโทรศัพท์จะหล่น
แล้วลูกเขาตกใจเนาะ
เร็วเร็ว
โทรศัพท์คุณล้มหรือยัง
ตายนะมันสะดีดสะดิ้งแก
หมดแดง
เออไม่มีสะดีดสะดิ้งอะไรเลยเว้ยผู้ชายมันยังดิ้นรนหนีอย่างนี้
โอ้ยใครมันช่างใส่ไล่ทำลูกฉันร้องไห้
ใครร้องไห้
ใครร้องไห้ยกมือขึ้น
ใครร้องไห้ นัดเป็นอะไรเยี่ยวก็แตก กลัวอะไร
อยู่ไหนเนี่ยคนบ้าเนี่ย
นะเก็บไปอยู่นั่นยาย
กล่องนมถุงขนม
พวกนี้ไม่พาน้องวิ่งนี่
แก้ว แก้วคนบ้ามา พี่แก้ว
มามาทางนี้นี่
แก้วคนบ้า
ไปเร็วไปเร็วไปทางอื่น เจอคนบ้าได้ไง
เร็วเร็วเร็ว เอาน้ำได้คนมากกว่านึงแล้วเอาน้ำได้คนมาก
นี่
ไปไป
ไป
ไป
เอาไม้เคลียร์ที่บ้านได้หรอ ไม่รู้
เนี่ยเอากระเป๋าลงเอากระเป๋าวางลง
อันนี้ล่ะ แดงแดงอันนี้วางไว้ก่อนไหม
วางไว้ก่อน
อ่ะวาง
อันนี้ฐานอะไร ฐานอะไรที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
รอรอทาง
ลอดถ้ำลอดถ้ำ
หลอกครับ
เป็นไงเจออุปสรรคมากมายไหมเจออะไรบ้าง
เจอก้อนหินครับ
เออ เจออะไร
เจอมดครับ
เมื่อกี้เนี่ยฐานนี้ครูบอกว่ามีกี่คะแนน
สิบห้า
สิบห้าคะแนนนะครับสิบห้าคะแนนนี้ อ่าครูจะดูครับ มันมีกิจกรรมการลอดถ้ำนี่ต้องออกมามันต้องมีอะไรติดแก้มมาถ้าใครไม่มีติดแก้มมาหมู่นั้นจะโดนหักคะแนน หักสิบ โอ้หักทีละห้าทีละคะแนนบอลหักหนึ่งคะแนนสองคะแนนโอ้นี่สามคะแนนสี่คะแนนห้าคะแนนอ่ะก็จะเหลือสิบคะแนนนะครับพวกเราก็จะได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อน นะโอเคไหมครับ โอเคนะอ้าวครูให้โอกาสเธอเอานี่ ถ้าเธอเนี่ย มีเหมือนนายหมู่เนี่ย ผจญภัยออกมาเนี่ยเหมือนนายหมู่มีอะไรติดแก้มออกมาเนี่ยครูจะเพิ่มให้อีกสิบคะแนนเอาไหม
เอาครับ
เอาไหม
เอาครับ
เธอเอาไหม เธอเอาไหมเธอเอาไหมเอามาจัดไปครับคุณครูครับ อ้าวฟัง
หาช่วยไหม โอ้ย อะไร
เออเอาเอาเอาไปแค่สองคะแนนพอเท่านั้นนี่เอ้ย
กินหอม
กินหอมด้วยหอมครับหอม อามุนตลอดนะครับรอดฝั่งครับกลับมาตรงนี้สุดท้ายตรงนี้ก็ต้องเจออาทิตย์ทองครับรักษาเนี่ย ไว้ครบทุกใบนะครับพวกเราต้องช่วยดูเพื่อนด้วยนะครับเอออ้าวมู
เงินซ้ายหัน ตามข้าพเจ้ามา
สุดท้ายเลยเด้อ
ตามข้าพเจ้ามา ไปเลยครับไป
เขียว ระเบียบพัก ตามระเบียบพักเนี่ยเตะเท้าซ้ายออกมาครับตามระเบียบพักนะครับแค่นั้นนะครับข้างหลังลักษณะนี้ ครับ อ่า ทีนี้ ฐานนี้ครับเขาเรียกว่าฐานลอดถ้ำนะครับทุกฐานมีสิบห้าคะแนนครับเขาจะดูความสามัคคีดูความเป็นระเบียบวินัยดูความพร้อมเพรียงเพราะงั้น พวกเราต้องทำให้มันเต็มที่ หมดแถวตรง เชิญ เฮ้ย
หัวหน้าระวังนะหัวหน้า หัวหน้าครับระวังนะครับ หัวหน้า ระวังด้วยนะครับ เอาเอาถอดหมวกเอาไว้ปัด อะไรมา Kru Ying หน้าเอาคนมา นั่นไง นี่เขายังไม่ทำให้
เราไม่ได้ให้คะแนน
ชัดเลยโคตัน
ซื้อเขาโรงเรียนคอยซื้อว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นพวกเอิญว่ากะปี อีแม่ แต่ไก่มันดีแล้วพวกชา เบอร์เด็กพออเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
ด้วยนะแต่
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนสบายน่าดู
ชอบพี่เอมากเลย
มีใจพี่
ไอดอล ไอดอล
สะอ่อน มือนี่สิคอนกันตาลงทองว่าสิไปหาบอดโกอยู่ป่าโอไปเอามาปิ้งให้อาได้กินน้ำกันวนไปได้เด้ชมว่าถึงเป็นอย่างนั้น
เอ๊ะ
มาซอยปีปีข้าอีซ่าเลยนะเนี่ย
เอ๊ะดีกันเป็น
ปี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 
น่ารัก
ปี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 
อ่ะ
แล้ว